ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง marukofivem นะจ๊ะ คือว่าเมื่อคืนนี้วันแม่ใช่ไหม เมื่อวานนี้วันแม่นะคะ ทางประเทศเขามีแจกจ้า แจกอัน ฟาร์มคูณ2คุณพี่เมื่อคืนนี้นะคะ เขามีเซอร์ไพรส์นะ 6 โมงถึงเที่ยงคืนนะจ๊ะ ดีว่ามารุเข้ามาได้อยู่แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยววันนี้จะเอาไปขายกันเพราะว่ามารุอัน ฟาร์มแล้วใช่ไหม ฟาร์มเมื่อวานนี้ได้กระดูกพร้อมดีทุกคน กระดูกที่หายากๆนะคะ มารุได้มานะ เดี๋ยวนะ เราต้องไปทางไหนก่อน ต้มแล้ว โอ๊กแล้ว อ๋อ เราย้อนสอนทุกคนลืมนะคะ ลืม เราต้องไปมะเขือเทศจ้า ก็คือว่าเมื่อคืนนี้ฟาร์มไว้แล้วนะคะ ฟาร์มไว้แล้ว แล้วก็ เอาไปไว้ในเลเบลก่อน เอาไปไว้ในตู้เซฟก่อนนะคะ เพราะว่าเสียดายแหมกว่าจะเที่ยวไปขายกว่าจะอะไรใช่ไหม ก็เลยเก็บไว้ในเลเบลก่อนนะคะ วันนี้ค่อยเอามาขายนะจ๊ะ มีกระดูกทองคำประมาณ 8-9 ชิ้นนี่แหละทุกคน คืออยากได้รถใหม่อยู่เด้แล้วก็ล่าสุดนะคะ ไปซื้อรถต่อที่ทาโก้มาแล้วนะ ขับให้ทุกคนดูหรือยังอะจำไม่ได้ เดี๋ยว จะขับให้ดูนะคะ แต่ว่าตอนนี้ เราต้องไปฟาร์มให้ครบก่อนเดี๋ยวมันเสียเที่ยวไงไหนๆก็ได้มาแล้ว โอ้ ไหนๆก็ได้มาแล้วนะคะ แล้วก็ขอบพระคุณทุกท่านที่คอมเมนต์กัน อุ้ย <laughs> ขอบพระคุณทุกท่านที่คอมเมนต์กันเข้ามาด้วยนะคะ เป็นทุกกำลังใจเลย โอ้ย เกือบชนต้นไม้แล้วจ้ะ นั่นแหละทุกคน คอมเมนต์พูดคุยหยอกล้อกันได้เลยนะคะ เข้ามาเม้าท์มอยกันได้เลยเด้อ แล้วก็ กดติดตามเป็นกำลังใจได้นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ได้เลยนะ เพราะว่า เวลามารู้ลงคลิปจะได้ไม่พลาด ก่อนใครเนี่ย กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ได้เลยนะจ๊ะ อยากฟังเพลงอะไรก็ขอกันเข้ามาได้นะคะ แลกเปลี่ยนกับการที่คุณพี่คอมเมนต์ไง คอมเมนต์แล้วก็ขอเพลงได้นะจ๊ะ ใครที่เล่นเกมนี้อยู่แล้วอยากจะมาเจอกันก็แจกเบอร์ไว้แล้วนะคะ มีที่ช็อตนะ มีที่ช็อตนะคะ วางสักหน่อยบ่นะ ช่วยโทรหาหน่อยเด้อ เปล่าที่เคยแลกเบอร์อยากให้เธอเบิ่งแยง ใครไม่รู้แลกเบอร์ไปตั้งเยอะตั้งแยะไม่เห็นมีใครโทรมาเลยนะคะ ว่าไปแล้วเพลงนี้ก็เพราะดีเหมือนกันนะ ว่างสักหน่อยบ่นะ ช่วยโทรหาหน่อยเด้อ เปล่าที่เคยแลกเบอร์อยากให้เธอเบิ่งแยง หัวบุญบ่พอ แต่ยังท้อยังแห้ง รวบรวมความเข้มแข็งโทรขอแรงเบิ่งใจ อุ้ย เก็บเอาไว้ในความคิดฮอดหรือเปล่า ฮะแล้วก็เจ้าอ้อมกอดทักที่อุ่นกัน สักอย่างหนึ่งนะคะ นะใครที่อยากฟังเพลงไหนนะคะหรือว่าอยากจะให้ปรับปรุงอะไรตรงไหนก็บอกกันเข้ามาได้เลยนะจ๊ะ น้อมรับทุกคำติชมนะคะขอแค่ทุกคนเข้ามารับชมก็ดีใจแล้วจ้า ดีใจมากๆเลยด้วยนะคะ ทุกคนเป็นหนึ่งกำลังใจอย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนนะคะตอนนี้ก็คือเก็บมะเขือเทศเห็นไหมเห็นไหมนี่แค่ตรงนี้นะคะตรงนี้นี่มีกระดูกอยู่4อันแล้วนะตอนนี้มีกระดูกอยู่4อันแล้วนะกระดูกทองคำใครที่อยู่ประเทศนี้ก็น่าจะรู้ดีว่ากระดูกทองคำมัน rare item มากๆนะคะก็จะมาเฉพาะช่วงที่แบบนางคูณทรงคูณ2อะไรเงี้ยนะ นั่นแหละนั่นแหละทุกคน แล้วก็มีในเลเบลอีกอีฉันเก็บไว้ในตู้เซฟนะคะ เดี๋ยวเราไปขายกันดูว่าเราจะได้ตอนนี้เรามีเงินอยู่70,000 70,000นะคะตีเป็นเลขกลมๆก็คือ70,000 6,000ที่เอาไว้ซื้อมงซื้อหมาขายนะคะ นั่นแหละทุกคน เดี๋ยวเราไปเจอกันที่หน้าตลาดเลยดีไหมหรือว่ายังไงดี <laughs> ทุกคนคอมเมนต์ได้นะว่าอยากจะให้แบบว่ามารู้พูดคุยยาวๆหรือว่ารำคาญไหมหรือว่าแบบอยากอยู่เงียบๆหรือว่าอยากจะให้แบบตัดเข้าเรื่องแบบพึบพับพับพึบเลยหรือว่าอะไรยังไงนะคะบอกกันเข้ามาได้นะคุณพี่นะ นั่นแหละนั่นแหละเดี๋ยวเราจะเก็บรอบเดียวพอเดี๋ยวท่านผู้ชมเบื่อเนาะเดี๋ยวมันจะนานเกินไปนะคะประเทศก็จะรีอีกเดี๋ยวเราขายของไม่ทันนะคะ ไม่ควรทำธุรกรรมตอนใกล้ๆประเทศลีอ่ะทุกคนถ้าของหายมาก็คือว่าใครไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นใกล้ๆประเทศลีก็คือไม่ต้องไปหาทำอะไรนะคะอยู่เฉยๆหาเดินเล่นหาวิ่งเล่นไปนะคะ ไปกันต่อที่แมงโก้ รอบเดียวพอทุกคนแต่เมื่อคืนนี้คือตอนมันคูณ2อ่ะอีฉันก็แบบ รัวๆเลยไง รัวๆเลยแบบว่าเก็บใส่รถแบบแน่นๆจุกๆไปเลยนะคะ โอ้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  เรามาถูกทางไหม คิดว่าถูกถ้าไม่ถูกก็กลับไปเลยค่ะกลับเข้าเมืองไปตลาดไปเลยจ้ะ อยากจะลองแบบไม่ปักหมุดดูไงทุกคนเสียงดังไปไหมคือมารู้ได้ยินเสียง ในหูตัวเองมันดัง <laughs> ขอปรับก่อนแป๊บนึง นี่เราก็จะพูดคุยกันได้ทุกเรื่องนะคะเราก็จะเมาท์มอยกันไปเรื่อยๆแบบนี้นี่แหละทุกคนอุ๊ยอุ๊ยเลยเลยนั่นไงปล่อยว่าแล้วมันสิเลยนะคะด้วยความไม่ปักหมุดเนี้ยเราก็จะไม่มีแสงพุ่งๆให้ดูว่ามันอยู่ตรงไหนใช่ไหมแต่อยากจะฝึกไว้นะคะฝึกจำทางไว้เพราะว่าเผื่อได้ไปประเทศอื่นที่เขาแบบว่า ไม่มี แสงพุ่งๆนำทางอะไรเงี้ย นะ ฝากติดตามรับชมผลงานด้วยนะคะเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ทุกเรื่องเลยเด้อไม่ได้ยินหรือว่าเสียงเบาเสียงดังอะไรยังไงก็บอกได้เลยนะจ๊ะบางทีบางช่วงบางตอนมารู้อาจจะแบบ อินเกินอะไรเงี้ย อินเกินอะไรเกินอุ๊ยเสียงเกมลืมเปิดเสียงเกมมาทุกคนขอโทษ ขอโทษหลายๆเอาสักประมาณเท่านี้น่าจะได้ยินกันอยู่เนาะให้มันพอมีแบบเสียงจิ้งหรีดเสียงเกมแบบอ่อมๆบ้างนะคะ <laughs> นะ เอาเป็นกำลังใจกันนะใครไม่รู้จักคอมเมนต์อะไรก็อีโมจิมาก็ได้เด้อ เหนื่อยมากไหม ฉันรู้ว่าเธอน่ะเก่งเลยยังไหว ขอวันใดที่เธอร้องไห้ อย่าร้องไห้คนเดียว ไม่บอกฉัน อยากให้รู้ ว่าฉันจะยืนและอยู่ไม่ไปไหน จำเนื้อเพลงไม่ได้ <laughs> ก็คือความสามารถพิเศษคือร้องเพลงได้ทีละท่อนนะคะ นั่นแหละร้องเพลงได้ทีละท่อนนะฮะความสามารถพิเศษอาจจะพี่จ๋า เดี๋ยวการเดินทางเข้าเมืองเรามันก็จะไกลอยู่นะเดี๋ยวเรามาเจอกันตอน ใกล้ๆจะถึงเมืองแล้วกันเนาะคุณพี่เนาะเดี๋ยวเราไปขายกันนะคะไปขายผลไม้กันจ้า ตอนนี้เราก็มาถึงที่แอปเปิลแล้วนะจ๊ะแล้วเราก็จะไปตลาดค่ะไปขายของกันนะสำหรับใครที่อยากจะเข้ามาเล่นหรือว่าเข้ามาเล่นใหม่แล้วมาหาข้อมูลกันเนี่ยก็คือไปขายของที่รูปโลกนะคะในแผนที่นะ ในแมปเนี่ยมันจะเป็นรูปโลกนะคะ นี่ตรงนี้เลยนะจ๊ะ เก็บเรียบร้อยแล้วค่ะไปกันไปกัน ให้ท่านผู้ชมอยู่เป็นเพื่อนมารูขับรถนี่แหละไปดูกันว่าจะเกิดเหตุอะไรอีกหรือเปล่านะคะ จะเกิดเหตุการณ์ระหว่างทางอีกหรือเปล่านะทุกคน ไปกันจ้า โอ้โอ้ อืบ ไปจ้ะไปจ้ะไปจ้ะ ฝากติดตามรับชมผลงานด้วยนะคะคอมเมนต์พูดคุยได้ทุกเรื่องเลยเด้อมาเมาท์มอยกันจ้า ใครอยากจะถามอะไรก็ถามได้เลยนะคะพร้อมตอบทุกเรื่อง <laughs> น้อมรับทุกคำติชมด้วยนะคุณพี่นะไม่ชอบอะไรตรงไหนบอกได้นะหรือว่าถ้าชอบก็บอกกันได้นะคะเพื่อเป็นกำลังใจนะด่าได้แต่อย่าแรงแค่นั้นแหละนะ <laughs> ด่าแรงแล้วจะร้องไห้นะมันสะเทือนใจนะคะ แบบว่ามารุก็ตั้งใจทำทุกคลิปทุกอย่างนะคะแม้แต่ใน Facebook อะไรเงี้ยก็คือแบบตั้งใจทำทุกอย่างทุกอันไม่ตั้งแต่ภาพปกไปอีหยังจังใดนะคะ คือตั้งใจทำจริงๆก็เลยแบบว่าถ้าด่าแรงก็ จะเสียใจนิดนึงก็แบบว่า ติได้นะคะติเพื่อก่อนะไม่ใช่แบบว่า จะด่าอย่างเดียวเลยอะไรเงี้ย นะคะสำหรับคนที่คมเถอะนะคนที่แบบว่ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันนะคะชื่นชมหรือว่ามาหยอกมาล้อมาแซวอะไรอย่างเงี้ยต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ นั่นแหละจากที่แบบว่าไม่เคยมีคอมเมนต์นะทุกคนหลังๆมาเริ่มมีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะคะเริ่มมาคอมเมนต์กันนะคะต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยจ้า ทุกคนคือกำลังใจนะคะทุกคนคือกำลังใจนะ โอ้ โอ้ย <laughs> อีหลีอีหลีทุกคน การขับรถของฉัน โอ้ย ซึ่งแบบว่าต้องแบบ ก็อยากจะเมาท์มอยกับท่านผู้ชมแบบว่าไม่อยากให้ท่านผู้ชมเงียบเหงาอู้ แต่ว่ารถก็ต้องขับนะ <laughs> อยากจะมีคนขับรถให้จังเลยนะอันนี้ ไม่ใช่แบบว่าหารับจ้างรับสมัครคนขับรถอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะ <laughs> ก็อยากจะมีเพื่อนเพื่อนสนิทอะไรเงี้ยยังไม่เชิงแบบคนรู้ใจอะไรเงี้ย ยังไม่อยากมีหวานใจแต่ว่าอยากมีเพื่อนสนิท เพื่อนสนิทสนิทอะไรเงี้ยแบบเม้าท์มอยกันนะคะผู้หญิงผู้ชายก็ได้ ผู้ชายก็ดีอุ้ยไม่ใช่ นะคะ ไม่รู้สิถ้าเป็นผู้หญิงไอ้เราก็เขินไงไอ้เราก็แบบว่า ก็ชอบผู้หญิงอยู่นะคะผู้หญิงเขาก็น่ารักยิ่งแบบคนเสียงน่ารักน่ารักคือแบบหวั่นไหวนะแก ฉันหวั่นไหวนะผู้หญิงเสียงน่ารักน่ารักนะคะผู้ชายเสียงหล่อๆอย่างเงี้ยฉันก็ไปไม่เป็นเหมือนกัน <laughs> ตื่นเต้นแล้วเขินหมดทุกสิ่งสรุปคือต้องหาประเทศที่มันเลือนๆหรอไม่ประเทศเลือนๆนี่ฉันก็ย่านจ้ะ ด่าบ่สู้เขาเด้อจักสิสรรหาคำใดมาด่ากระดอกกระเดี้ย บางคนเขาแรปด่าเลยนะทุกคนแบบว่า ด่าแบบ ไฟแลบอะ โคตรโพอีหลีดิอุ๊ย 40,000นะจ๊ะกระดูกทองคำตอนนี้ 5,800 ขายไปเลย เอาสิยังมีอีกที่เลเบลนะอุ๊ยตอนนี้ก็มีเงินแสนแล้วทุกคน ไปกันต่อที่เลเบลนะคะจะไปเอาของมาขายเพิ่ม ไปเอาของมาขายอีก ลองไปเลเบลล่างดูซิปกติอยู่แต่เลเบลบนนะทุกคน เลเบลล่างมันคนเยอะแหมแล้วมันชอบกระตุก ชอบแหลกแล้วก็ เนี่ยอย่างเงี้ย ชอบมาชนกันอย่างเงี้ย ชอบแบบว่า เขาก็คงไม่ได้ตั้งอุ้ยเสียงดังไปหรือเปล่าเขาก็คงไม่ได้ตั้งใจชนนะคะแต่ว่า รถเขามันคันใหญ่ไง
กบกำลังจะลบยานพาหนะแล้วนะปื้มรีบสร้างยานพาหนะก่อนเวลาที่กำหนด
รถดิฉันมันก็คันเล็กก็ใหญ่โอ้ย
ไม่งั้นยานพาหนะจะหาย
แต่ละเทีย แต่ละมือแต่ละดีนะคะ กว่าจะถึงจุดหมายปลายทางอ่ะทุกคน ขอกำลังใจด้วยนะ ขอกำลังใจในการขับรถด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่กำลังใจในการใช้ชีวิตในเมืองนี้ โอ๊ย โอ๊ย เอายังไง เอายังไง ไอ้น้องเขียว เนาะ อีฉันก็รอตัดเข้าตรงนี้ <laughs> นิสัยนะคะ แต่ก็ดูรถอยู่ อีฉันแบบชอบแบบมาโดนชนจนรถปิ้นอยู่แถวๆนี้แหละ ทุกคนก็เลยไม่ค่อยมา รีวิว เพราะว่าแบบมันต้องตัดเลนไง แล้วแบบบางทีอะ รถเรามันก็ไม่ทันน่ะ มันก็ตัดไม่ทันเขา แล้วมันก็ ชนบึ้มเลยทุกคน เริ่มพูดไปเรื่อย ต้องขออภัยนะฮะ ใครที่รำคาญก็ อดทนนิดนึง นะ หยอกๆนะคะ หยอกๆ มีอีก3อันในตู้ นี่กระดูกนะคะ กระดูก เว้ย เราจะเอาแร่มาทำไม เราจะเอาผลไม้ไปขายจ้า มะเขือเทศ กล้วย ข้าวโพด แมงปู ลูกโอบ ลูกโอบ สตรอเบอรี่ ปักส้มนะคะ ปักส้มก็บักแอปเปิล ใครเกิดทัน <laughs> ใครเคยดูคลิปบักแอปเปิลกับบักส้มบ้าง ทุกคนไม่เด็กนะ ไม่เด็กนะ อย่ามาบอกว่าเป็นเด็ก ไม่จริงนะคะ สมัยแบบ
มีแอบขำด้วยนะ คุณเป็นใครเนี่ย เรารู้จักกันเหรอ
ถ้าเราไม่ขายของในรถอะทุกคนเมื่อกี้ เสยเลย เสยเลยทุกคน งั้นเอาแอปเปิลไว้อีกก่อน แอปเปิล แล้วก็กล้วยส้มไม่ใช่ แอปเปิลมะม่วง แล้วก็ เอียงเกาะ แอปเปิลมะม่วง กล้วย ก็มีแล้วนี่ อะไรนะ อ๋อ เท่านี้แหละ โอเค งั้นเราไปขายของก่อนนะทุกคน เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรา ผู้ใดว่ายัง เดี๋ยวเรามาสรุปรวมกันนะคะ ตอนนี้เรามีเงินอยู่ 110,000 บาทนะคะ เดี๋ยวเรา มาดูกันตอนสุดท้ายว่าจะได้เงินเท่าไหร่กับ คูณ2วันแม่ ฟาร์มผลไม้หนักๆนะคะ ตอนนี้ขอไปเที่ยวขายของก่อนนะจ๊ะ เรียบร้อยค่ะทุกคน ขายของเสร็จแล้วนะคะ เที่ยวแบบ3รอบเมื่อกี้ 3 หรือ4รอบนี่แหละ มาดูเงินกันนะคะ จาก 70,000 ได้มาตอนนี้ 240,000 อุ้ยได้รถใหม่แล้วเนี่ย เอาจริงๆ ได้มอเตอร์ไซค์ใหม่นะเนี่ย เอายังไงดี งั้นเราปิดคลิปที่ เดี๋ยวเราจะไปเก็บรถก่อน เก็บรถแล้วก็ตม.นะคะ แล้วก็หาถ่ายรูปปกที่ไหนดีทุกคน กาลาดกลางดีไหม หรือที่ไหนดี โรงพยาบาลไปเอาโรงพักดีกว่า ไปตม.ที่โรงพักกันจ้า ก็คือจะออกพร้อมท่านผู้ชมเลยนี่แหละ เข้ามาขายของเฉยๆนะคะ ก็เลยมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมฟังด้วยว่าเมื่อคืนนี้ไป ฟาร์มรอบเมืองเนี่ย ฟาร์มคูณ2วันแม่นะจ๊ะฝากติดตามรับชมผลงานด้วยนะคะ เข้ามาหมอมอยกันได้เลยนะจ๊ะจ้า ใครไม่รู้จะคอมเมนต์อะไรก็อีโมจิมาก็ได้ค่ะ ชวนคุยหน่อยนะ มารู้ก็ไม่รู้ว่าจะชวนท่านผู้ชม โอ้ย ไม่รู้ว่าจะชวนใครคุยไง ถ้าแบบว่าอยากรู้จักชื่อกันอะไรอย่างเงี้ยก็บอกชื่อกันมาด้วยก็ได้นะจ๊ะ เก็บรถกัน เก็บรถเรียบร้อยแล้วเราจะไปถ่ายรูปที่ตรงไหนกันดีจ๊ะ เอาสักตรงไหนดีอะทุกคน คนนั้นเขาก็มาถ่ายรูปอะ หรือเราจะไปถ่ายกับเขาดีไหม แล้วเราก็จะ เปิดโทรศัพท์ใหม่ๆแล้วต้อง เปิดโทรศัพท์ ทวีตเตอร์แล้วเราก็จะ ดูอุ๊ยไม่เอาไม่เอา มันก็ไม่เห็นนะเด็กลงตำรวจ ออกยังไง <laughs> อยากกับการถ่ายรูปแป๊บหนึ่งเดินทำซุ้ม ฉัน รูปเนี่ยน่ะแล้วมันก็หันไปแต่ทางนู้นอย่างเงี้ยแล้วมันจะได้รูปสวยๆเหรอ ก็ถ่ายตึกถ่ายอย่างอันนี้ไปเลยแต่ เอา แล้วเราก็จะแคปรูปนะคะ นี่ได้หนึ่งรูปแล้ว โอเคค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะจากกันไปนะ เดี๋ยวมารุไปหาถ่ายรูปเพิ่มเติมอีกหาเหลี่ยมดีๆก่อนนะคะ ไปแล้วค่ะวันนี้บายบาย สวัสดีค่ะ